สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
ไหนกล้องของที่เนี่ย
อยู่ที่คลินิกเนาะมีแขกพิเศษนะคะเป็นคุณมดดำ
เอามาก็เริ่มเลย แล้วเดี๋ยวบำแชร์เข้าที่ Facebook มาดำ
อ๋อ
มาแล้ววันนี้พี่มดดำมาฉีดโบท็อกซ์นะคะ
สบายสบาย กรามก่อนอย่างแรกกราม
หมอเก็บหมดเลย
เดี๋ยวฉีดกรามก่อน กรามหน้าเรียวทำให้หน้าเรียวขึ้น ใช่
มันแก่แล้วเนาะ
ก็เป็นตามวัยอูแต่มดดำยังหน้าเด็กมากถ้าเทียบกับคนทั่วๆไป
จริง
ยังถือว่าเด็กมาก
จริงเหรอหมอต้องสี่สองนะ
อืมใช่ ใช่เนี่ยถือว่าหน้าเด็กแล้วดูเหมือนเด็กเลยเดี๋ยวเช็ดกันนะแล้วค่อยเช็ดเช็ดไปจุดๆก่อนเช็ดเสร็จจะฉีดทุกจุดเลย
ดูดิบุกร้านหมอตอนสี่ทุ่มเพราะเวลามีอยู่แค่นี้หมอบอกว่าเวลาอื่นจะมาออกขาหมอวันอื่นเลิกงานเที่ยงคืนค่ะ หมอก็บ้าเปิดให้นะป้ามเนาะ
ใช่
หมอก็บ้า
ไม่ได้ไปไหนอยู่นี่แหละครับ
อยู่นี่ไงแม่หมออยู่นี่ไง
บ้านก็อยู่นี่
ดี
สบายสบาย
ชีวิตหลังสี่สิบเนี่ยเตรียมเงินไว้อย่างหนึ่งเลยเตรียมเงินไปค่าโบท็อกซ์ เพราะฉะนั้นหน้าคุณจะไปเร็วมาก จริงๆ
อ่ะฉีดเหมือนกัน
คนเราเนี่ยมันยากที่สุดตอนเอาชนะความแก่เนี่ยแหละ
ใช่ แต่สำคัญจริงเลยก็เราต้องทาครีมกันแดด
ถูกต้องทาครีม
อ่าต้องทาครีมกันแดดตั้งแต่เด็ก
มันดับ แต่ตัวมันเองใช้ First Serum ไงอืม
อืม ต้องทาครีมกันแดดหลบแสงแดด แล้วก็อย่าเครียด
โอ้นั่นแหละยากหมอ
อืม พักผ่อน
จริงๆเอาแค่แบบว่าทำยังไงให้เราไปเห็นรูขุมขนขุมขนอยู่ก็ว่าโอเคแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
รูขุมขนอย่าให้มีเยอะอะเนาะ
ใช่
มีคนบอกว่าไงรู้ป่ะมีคนบอกว่า หมออ่ะฉีดโบท็อกซ์เป๊ะที่สุดเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาลั่งลองฉีดโบท็อกซ์ที่กับหมอสอง
เคยคิดอีก
จริงๆอ๋อ
อืม นั่งดีกว่านั่งห้อยขาลงมาเฉพาะกรามที่เรานั่งห้อยขาลงมา
เออ
แต่กล้ามเนื้อมดดำอาจจะไม่ค่อยเด่นมาก ไม่ออกไหมคือคือคือตรงแก้มอะ
คงไว้ก่อน
component ของ กล้ามเนื้อไม่เด่น
เราทำไงอะหลังสี่สิบเราไม่อยากใครอยากมีรอยเพราะไม่มีใครไม่อยากมีรอยแล้วอะ โอ๊ย ความแก่เกลียดความแก่
พร้อมนะ ไปฉีดตรงนี้เลย
จะฉีดแล้วนะคะ
ไม่เป็นไร มา
โอเคกรามกันนะครับกัดละคลายครับกัดฟันโอเคกัดครับทีเดียว เยี่ยมเลยใส่ไว้ข้างๆใช่
จริงเหรอ อ๋อนั่นแหละที่เขาบอกหมอฉีดเก่งที่สุดเนี่ย มีคนบอกว่าหมอสองเนี่ยฉีดเก่งมาก
อันนี้มันจะไม่ค่อยเจ็บ
แต่เดี๋ยวเจ็บเจ็บมันจะมีใช่ไหม
ใช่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 อันนี้
ตรงกลางมันยังไม่ค่อยเจ็บ
กรามไม่เจ็บกรามไม่เจ็บกรามเบามากอันนี้มันฉีดกล้ามเนื้อลึกอันอื่นนะมันฉีดผิวกว่านี้ผิวมันจะรู้สึกมากกว่านี้ เตรียมใจไว้ก่อน <laughs> อะไรนะโอเค หน้าตรงกันนี้ครับโอเค กัดฟันครับแรงๆอ่าดีมากคลาย กัดครับ คลาย กัดครับ คลายโอเคเสร็จแล้ว อืมเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่แหละ เคล็ดลับกว่าจะได้เนาะ
อื
คนเรา เมื่อไหร่มันจะมียากินแล้วมันกลับมาเด็กได้อะ
ใช่อยากมีเหมือนกัน
น้องหมอน้อง
ใช่ถ้ามีนี่สบายขายดีมากเลย ทีนี้เดี๋ยวนอนครับ เดี๋ยวเอาจุดหลักก่อนนะ จุดหลักจะเป็นหางตา
โอ้ยเออหมอตาตกอ่ะ
หนังตาตกอ่ะอันเนี้ยจะเจ็บกว่าหน่อย
มีแฟนคลับบอกว่าแม่ห่วงสวยช่วงนี้มีความรักหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะถ่ายหนังค่ะ
กำลังจะถ่ายหนัง
จะถ่ายหนังค่ะพรุ่งนี้ ไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าเล่นหนังจริงๆเหรอทำไมถึงต้องมาฉีดโบท็อกซ์กันเหรอในชีวิตตัวเองเล่นหนังมาหลายเรื่องมากแล้วรู้สึกว่าแต่ละเรื่องออกมาอุบาทหมดเลยอ่ะไม่เคยมีช่วงดีๆกับชีวิตเลยอ่ะแต่อายุเราทุกวันเนี้ยอายุสี่สิบปุ๊บอ่ะ
ใช่
เมื่อก่อนปีหนึ่งฉีดโบท็อกซ์สองครั้ง
อืม
เดี๋ยวนี้แม่งทุกเดือนแล้วเนาะ
ใช่โอ้ยไม่ได้ทุกเดือนไม่ได้ก็ประมาณนั่นแหละปีละสองครั้งเหมือนเดิม
บ้าสี่สิบแล้วมันไม่
จริง
แม่แม่แม่ไม่ได้
ได้แล้วหมอ
ได้
แม่
เมื่อก่อนอ่ะสามเดือนเมื่อก่อนเนาะปีละสองครั้งทุก
ได้
แม่ขาเดี๋ยว
วันนี้ไม่ได้ปีละสองครั้งมันไม่อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดือนหนึ่งมันก็ย้วยกลับมาแล้วว่าเจ็บ
อยู่
นี่เจ็บไหม
อ่ะ
พร้อมนะ
แทงไหม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูเองก็เจ็บป่ะดูนี่
อันนี้ต้องอดทนละอันนี้จะเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับนิดนึงประมาณนี้
อาสาแม่อย่าสิ
เยี่ยมเลย
คลินิกที่ไหนคะหมอสองค่ะ
โอเค อดทนน้ำตาซึมๆหน่อยไหมซึมไหมนี่เริ่มละเริ่ม <laughs> อดทนหน่อยอันนี้ใต้ตาเอาลูกโป่งประคบใต้ตาลูกโป่ง อันนี้ใต้ตาก็จะเสียวคล้ายๆกัน
โอเคใต้ตาต้องเก็บหน่อยหมอ
อยาก
นะ
ดูดีจัง
นิดนึง โอเคเสร็จแล้ว
หมอเก่งว่ะ หมออยากให้มีริ้วรอยเหลืออยู่เลยได้ไหมอ่ะจริง
โอเคนะครับอดทนนิดนึงโอเคนิดนึงนะครับ
ดูดีจังแม่น่ารัก หมอสองฉีดหนักๆเลย
อ่
ๆโอ๊
ค่ะ
า
ย
เหมือนใต้ตาอดไว้เฉย อดไว้ก่อนเดี๋ยวช้ำ
โอ้ใต้ตานี่มันสุดเนาะแล้วตรงไหนมันเจ็บอีกหมอ
ใช่ คิ้ว
คิ้วนี่คือเจ็บเลยเหรอ
อ่า ก็แล้วแต่คนบางคนก็บอกว่าหางตาเจ็บกว่าคิ้วแล้วแต่คนครับ
แม่จ๋า
ใต้ตาเสร็จแล้วคิ้วต่อไปคิ้วคิ้วแล้วก็หน้าผาก ก็ไหวแล้วเนาะโอเค
อยากเห็นหน้าแม่ใกล้ๆเนี่ยอ่ะ
นิดนึงนะครั
อ่าใกล้
บ โอเคเยี่ยมเลย อีกหนึ่งจุดผ่านไปกดไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช้ำ เยี่ยมมาก
หมอมันอยู่ได้ถึงเดือนไหม
อุ้ยเกินครับเกิน
จริงเหรอ
ใช่ปกติมันก็ฉีดกันหกเดือนอยู่ครับ พร้อมบอกนะครับ
พร้อมค่ะ
โอเค อันนี้ต้องนิ่งๆนะ เดียว โอเคพักก่อนอันนี้ไม่ต้องกดแรงซับไว้เฉย ซับไว้เฉยไม่เจ็บซับไว้เฉยครับ
แม่ค่ะไม่ไหวแล้วค่ะแม่เจ็บ
ติดต่อที่ไหนต้องถามน้องเขาว่า
ติดต่อที่ไหนลูก
อ่า Facebook นะคะนพรัตน์คอสเมติกคลินิกค่ะ หรือว่าไลน์
นพรัตน์
at เอ็น ซี ซี หกสิบหก ค่ะ
อ๋อ
หมอสองเนี่ย
มสอง
อยากจะมาลองเพราะว่ามีคนบอกว่าหมอสองเนี่ยฉีดโบท็อกซ์ขึ้นที่สุด
ไปกดตรงหัวคิ้วแรงแยกคิ้วนิดหนึ่งโอเคหนึ่งสองสามสี่
คิ้วต่อ
พร้อมอย่างเย็นไหม
พร้อมค่ะหมอ
โอเค
สู้ค่ะ
นิดเดียวได้คิ้วจริงครับคลายโอเคเยี่ยมเลย นิดนึงเนาะ อ่าโอเคเรียบร้อย
เกินครึ่งทางแล้วค่ะ
เหลือเก็บขอบขอบใช่ไหม
เหลือเก็บขอบให้ lift lifting
เดี๋ยวผสมยาแป๊บ อันนี้ต้องผสมใหม่ๆเลย
อืม
อ่าเราจะส่วนใหญ่เราจะผสมฉีดเลย
อืม
จะไม่ค่อยเก็บคือสมมติถ้าเราผสมแล้วเก็บเนี่ย มันจะเหมือนมันจะประสิทธิภาพลดลง
อืม
โดยปกติเราเก็บไม่เกินสามวิอ่าไม่เกินสามวิแต่ว่า
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
โบท็อกเก็บได้ไม่เกินสามวิว่ะ
อ่าจริงๆก็บางคนก็บอกสองเดือนแต่ของที่เนี่ยจะเก็บประมาณไม่เกินสามสัปดาห์แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ฉีดหมดก่อนอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็จะผสมแล้วฉีดผสมแล้วฉีด
คุณแม่แสดงว่านานกว่านี้ไม่ได้ที่เราเก็บเก็บไว้อะ
ใช่ ใช
ที่เราเก็บเนี่ยเราถึงว่าไม่ค่อยได้ผลนี้เนาะ
่ มันจะไม่ได้ผล
จริงๆ
แต่ถ้า คือผลมันอาจจะ ได้บ้างแต่ไม่ได้เยอะไม่
อ๋อคือโบท็อกเวลาที่ผสมกันแล้วสามวินาทีก็คือหมดเลยเหรอ
อ่าไม่ฮะเราไม่ใช่สามวินาที
สามวิ
คือเราจะผสมปุ๊บฉีดเลย
อืม
อ่าส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือผสมแบบนี้แล้วฉีดเลยทันทีมันจะสดใหม่ที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเราผสมแล้วใส่ตู้เย็นไว้นานๆถ้าเกินสามสัปดาห์มันจะเสื่อมประสิทธิภาพลดลงลดลงลดลง
อ๋อ
อ่าพวกเขาบอกเก็บสองเดือนแต่ที่เนี่ยไม่เกินสามอาทิตย์แต่ส่วนใหญ่ก็จะผสมแล้วปุ๊บฉีดผสมแล้วปุ๊บฉีด
นี่เก็บตรงนี้
อ่าตอนนี้นะนี่มันนี่นะนี่มันนี่ อดทนนะ
โอ้ย
สู้ๆโอเค นิดเดียว โอเค
โอ้
โอ้ยแต่หมอฉีดโบท็อกซ์มือนิ่มมากเลยตั้ม
ครับ
มือมือนิ่มไหมแม่หมอ
มากจริง
หมอมือนิ่มมากอ่ะแม่ชมนะ
นิดนึง
เฮ้ย
โอเค อ่า
ๆหมดยาผม ผมไม่หมด ขอบคุณมากนะหมอเดี๋ยว ขอบคุณครับ
พี่มดดำฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้
สุดยอด จริงๆจ้า
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจศัลยกรรมนะคะ ตอนนี้ก็สามารถ inbox มาได้นะคะ ที่เพจหรือว่า ไลน์ นะคะ แอท เอ็น ซี ซี หกสิบหก นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ